สวัสดีครับ วันนี้จะพามาสอนวิธีการผสมดอกฟักทองนะครับ อันนี้เป็นดอกตัวผู้นะครับ นี่ไม่มีอะไรเลยนะครับนะนี่เป็นดอกตัวผู้ เราก็เด็ดไปนะครับ เด็ดแบบนี้ครับ ปิดช็อตแดงไงอันนี้เป็นดอกตัวเมียนะครับ นี่เป็นดอกตัวเมีย เห็นไหมฮะจะมีลูกอยู่แบบนี้นะครับ นี่เป็นลูกแบบนี้ วิธีการก็คือเด็ด เด็ดดอกนะครับกลีบดอกของตัวผู้ออก แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเอามาใส่นะครับ ป้ายลงไปนี่ป้ายลงไปนะครับนี่ป้ายให้ละอองเกสรเขาหลุดออกให้หมดนะครับ แค่นี้นะครับ นี่คือหลังจากที่ผสมแล้วเขาก็จะติดลูกแบบนี้นะครับ อันนี้ลูกผสมครั้งแรก อันนี้ผสมมาเรื่อยๆ อันนี้ก็ผสมเหมือนกัน ทุกลูกผสมหมดครับ เขาก็จะติดทุกลูก